สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับพิม พิมพาเพลินเช่นเคย ก็บ่มีหยังหลายล่ะค่ะพี่น้อง ก็มาเฮ็ด vlog วันหยุดนะคะ ก็นอนหลาย นอนอยู่หลายมันก็เส้นทับเอ็นทับหยังเบิด แม่ก็เลยบอกให้ออกมาเบิ่งคอกงัวคอกหยัง มาเบิ่งนามาเบิ่งหยัง มาเกียงัว บัดมาก็ได้เฮ็ดคักเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย เกียเสร็จแล้วนะคะ หัวอาหารก็เป็นหัวอาหารแบบผงนะคะ เกียเสร็จแล้วเราก็นำเฟียงไปวางใส่ฮางให้มันกินนะคะ อ่ะ บัดทีนี้ก็เต้นนำงัวไปแล้วหนึ่งกรุ๊ปอย่างม่วนอย่างสนุกสนานเฮฮา บ่ได้แค่ให้หัวอาหารอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้อง ต้องมากวาดต้องมาหยังนำ ทำความสะอาดเนาะ ก็ได้ออกมาแล้วก็เปิดน้ำเปิดในให้มันเรียบร้อยนะคะเนาะ ก็สิบ่ได้ถืกด่าวันเถาะเนาะ อ่ะ ย่างไปเบิ่งนาปังไปจักหน่อย ก็จะแม่นข้าวงาม เฮ็ดเพื่อลูก เฮ็ดเพื่อลูกก็งามอยู่เด้อ บัดทีนี้ข้าวนาปัง ย่างกลับมาบัดทีนี้ทุกคน โอ้โห จะแม่นออนซอนท่ามันนอนเนาะ บัดทีนี้ข้อยก็สิฟ้าวเมือไปคือกันละ เมือไปนอนคือกันเด้อ บัดทีนี้ทุกคนเอ้ย ข้อยก็ไปนอนแล้วค่ะทุกคน เป็นอันจบคลิป